ตะวันขึ้น พระวจนะมาถึงคุณ เช้าวันใหม่ที่เราออกดำเนินชีวิตเมื่อนกบินออกจากรัง เพื่อเราจะได้รับสิ่งที่เป็นพรมาจากพระเจ้า เช่นแสงตะวันอากาศที่สดใส และการดำเนินชีวิตบนโลกชั่วคราว เราก็อธิษฐานศึกษาพระวจนะจากตะวันขึ้น เพราะพระวจนะมาถึงคุณแล้ว ผู้มีวุฒิภาวะยุคปัจจุบัน วุฒิภาวะเป็นคุณสมบัติที่สำคัญต่อการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น และเป็นรากฐานสำคัญสำหรับความสุขและความสำเร็จที่ยั่งยืน เรามักจะได้ยินคำว่าวุฒิภาวะทางอารมณ์ วุฒิภาวะในการดำรงชีวิต วุฒิภาวะในการตัดสินใจเป็นต้น วุฒิภาวะหมายถึงอะไร บางคนอาจจะคิดว่าหมายถึงคนสูงอายุ แต่เราทราบดีว่าไม่ใช่แน่นอน ผู้สูงอายุควรจะมีวุฒิภาวะในการแสดงออก ไม่ว่าจะเป็นทางความคิด อารมณ์ และการกระทำ เนื่องจากผู้มีอายุมากได้มีโอกาสผ่านประสบการณ์มากมายในชีวิต จนน่าจะนำประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้เรียนรู้มาแล้วสร้างวุฒิภาวะให้กับตนเอง แต่น่าเสียดายที่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป คำว่าวุฒิภาวะ ตรงกับภาษาอังกฤษที่เราสามารถจะเรียนรู้จากภาษาต่างๆได้ ภาวะที่ได้รับการพัฒนาเต็มบริบูรณ์ในชีวิตจะเป็นสิ่งดี คนนั้นมีคุณสมบัติ คุณภาพเต็มตัวในด้านบุคลิกภาพและพฤติกรรมด้านอารมณ์ ส่วนในภาษาต่างๆก็บอกในเป้าหมายเดียวกัน การเป็นคนที่มีวุฒิภาวะโดยเฉพาะในยุคปัจจุบัน ความรู้ ความเจริญ ความงอกงาม ความเป็นผู้ใหญ่ และคำว่าภาวะ แปลว่า ความมีความเป็น ความปรากฏ ฉะนั้นในความหมายของคำว่าวุฒิภาวะ พอสรุปได้ว่า คือความมี ความเป็น ความปรากฏ ที่เป็นภูมิรู้ต่างๆของความเจริญ ความงอกงาม ความเป็นผู้ใหญ่ทางบุคลิกภาพ พฤติกรรม และทางอารมณ์ บุคลิกภาพประการหนึ่งที่แสดงออกหมายถึงความเป็นผู้มีวุฒิภาวะ คือมีความตระหนักในความรับผิดชอบ ผู้มีวุฒิภาวะเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูงในทุกด้าน เช่น ความรับผิดชอบในหน้าที่การงานที่ทำอยู่ ความรับผิดชอบต่อชีวิตตนเอง ไม่ผลักภาระหน้าที่ที่เป็นของตนไปให้ผู้อื่น ความรับผิดชอบต่อสังคม ความรับผิดชอบต่อครอบครัว ความรับผิดชอบต่อความเป็นสาธารณิกชน เป็นต้น เราจะต้องตระหนักในความจริงว่า ความเจริญรุ่งเรืองหรือความตกต่ำ ความเป็นคนดีหรือคนเลว เป็นเป้าหมายชีวิต และ เป้าหมายชีวิตจะเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไร เราต้องเป็นผู้ตัดสินใจเลือกด้วยตัวเอง การตอบสนองต่อแรงรบเร้า แรงกระตุ้น แรงเสียดสี เราเองจะต้องตัดสินใจอย่างผู้มีวุฒิภาวะ ไม่ใช่ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามแรงชักนำหรือตามกระแสโลกโลกาภิวัตน์ในยุคปัจจุบัน บุคคลที่ปัดความรับผิดชอบในชีวิตของตนเองจะเป็นคนโลเลและมองโลกในแง่ร้ายอยู่เสมอ ชอบแก้ตัวและโยนความผิดให้กับผู้อื่น เช่น นักเรียนนักศึกษา แก้ตัวไปไม่ไปเรียนอ้างว่าอาจารย์สอนไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเรามีความรับผิดชอบต่อตนเอง เราจะต้องขนขวายหาทางที่จะรู้และเข้าใจให้ได้ เพราะถ้าปล่อยให้ความไม่รู้ดำเนินต่อไป ผู้ขาดทุนคือตัวเรา เราต้องถามว่าทำไมคนอื่นเขารู้เรื่อง แต่เรากลับไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราควรจะกระตือรือร้นหาช่องทางช่วยตนเองให้รู้และเข้าใจให้ได้ บางคนลางานทิ้งงานกลายเป็นคนตกงาน เพียงเพราะถูกตำหนิและหุนหันพลันแล่น ตัดสินใจลาออก ด้วยเพียงรู้สึกน้อยใจ เมื่อเราตกงานคนรอบข้างต้องลำบาก ตัวเองลำบาก ถ้าเรามีวุฒิภาวะ เราคงใช้สติพิจารณาและเลือกการตอบสนองอย่างรอบคอบและสร้างสรรค์ ฉะนั้นจะทำให้ทั้งตัวเองและบุคคลรอบข้างได้รับประโยชน์สูงสุด หวังว่าแต่ละคนจะมีวุฒิภาวะ เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆในยุคปัจจุบัน เฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความรับผิดชอบต่อชีวิตของตนเอง จำไว้เสมอว่าการเรียนรู้ การรับฟังจากผู้อื่นเป็นเรื่องดีและมีประโยชน์ แต่การให้คนอื่นรับผิดชอบชีวิตแทนตนเอง เป็นเรื่องให้โทษแก่ตนเองและผู้อื่น ครับท่านผู้ฟัง เช้าวันนี้เราใคร่ครวญกันในครอบครัว และอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วยให้รอดจะนำพาชีวิตเราไปสู่แสงสว่างที่อบอุ่นในวันนี้ และอากาศที่แสนดี ขอให้เราเริ่มต้นในเช้าวันนี้ พร้อมกับเสียงไก่ขันนกบินออกจากรัง เราไปสู่หลักชัยแห่งความสำเร็จที่เป็นพระพรแก่ชีวิต ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีครับ